ปวดตามข้อ
ปวดตามข้อ อ่า ไหนโชว์ โชว์นิดหนึ่งค่ะ
อ่าตามข้อตามนิ้วมือนี่
ปวดส่วนไหนคะ ตามนิ้วมือเนาะ สังเกตว่าคุณป้าจะนี้
จ้ะ
จะมีอาการเป็นนิ้วแบบข้อ ข้อบวมเล็กน้อย
ข้อบวมนี้
ค่ะ แล้วเมื่อก่อนค่ะ เห็นบอกว่าก่อนที่จะทานผลิต ผลิตภัณฑ์ดีบูน คุณป้ามีอาการงอนิ้วไม่ได้
งอนิ้วไม่ได้ค่ะ
งอไม่ได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วเนาะ แล้วทรมานไหมคะ ตอนที่แบบงอนิ้วไม่ได้
มันก็ทรมานค่ะ เวลานอนก็ปวด
ทรมาน ค่ะ เห็นบอกว่าจะปวดช่วงกลางคืน แล้วก็ช่วงฤดูหนาว
ค่ะ
ปวดแบบไหนคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
มัน มันปวดแบบลึก ๆ อะ แบบเหยียดไม่ได้อะ
ค่ะ ปวดแบบลึก ๆแบบเหยียดไม่ได้เนาะ
อา
แล้วหลังจากที่
จ้ะ
เอ่อ ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะ เอ่อ คุณป้ามี เอ่อ สัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นตั้งแต่ทานไปกี่กล่องคะ
อานั่นค่ะ สาม กล่องแรก
สาม กล่องเนาะ ก็คุณป้าทานแบบแคปซูลอยู่นะคะ
อา
หลังจากที่ทานไปแล้ว
อา
สาม กล่อง คุณป้ารู้สึกว่าอาการหายปวด
ค่ะ อาการมันดีขึ้น มันไม่ปวด
แล้วสามารถงอได้
ค่ะ
อา เดี๋ยวงอให้ดูนิดหนึ่งค่ะอา
อืมงอได้
ตอนนี้นะคะคุณป้า หลังจากที่
แต่ก่อนมันจะอยู่อย่างงี้ เดี๋ยวนี้มันรู้สึกทำได้
อาต อา ตอนนี้เริ่มงอได้สุดแล้ว
ดึงดึงนิ้วก็ดึงได้ แต่ก่อนมันดึงไม่ได้ มัน
นี่นะคะคุณป้าก็ทานจริง ๆ เนาะ แล้ว อา ดีกว่ายังไม่ได้ทาน
ตอนนี้มันดีขึ้น ตอนแรกก็เลยว่าจะยานสัก
ค่ะ
สอง ล ชุด แล้วก็จะหยุด
ค่ะ
เอ๊ะ มันดีขึ้นนี่ ก็เลยต้องทานต่อ
อาเนี่ย
ก็เลยต้องสั่งมา
ค่ะ